สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New WK อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้จะทำเป็น อี พี สองนะ เพราะว่า อี พี ที่แล้วเราได้ลองผิดลองถูกในการทำ finishing แล้วก็เอาผ้าออกมาแยก แล้วก็มีการใส่ด้ายเข้าไปในเครื่องเรียบร้อย ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นด้ายสีขาวนวลเพื่อที่จะให้แมทกับเสื้อแจ็คเก็ตของเรา และเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเย็บกันเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นกองผ้าที่เราตัดไปแล้วนะคะ จาก อี พี ที่แล้วเนาะเราได้มีการแยกผ้าไป ก็จะเป็นผ้าอันนี้เป็นส่วน front อันนี้จะเป็นด้านหลัง ตัวนี้เป็น pocket ตัวนี้เป็นแขน แล้วก็อันนี้เป็น อ่า กรอบด้านหน้าที่จะมาไว้เก็บ ถ้าใส่ pocket เนาะ pocket ก็จะอยู่ประมาณนี้ และ เอ้าไม่ใช่ pocket จะน่ารักมากเลย คนเราจะล้วงกระเป๋าแบบนี้เหรอ มันจะต้องพลิกจังไดนี่ ปีน โอ้ no เอ้า อย่าบอกนะว่าตัดไม่ถูกทางเนี่ย ทำยังไงดีทุกคน <laughs> มันเหมือนจะใช่จริงๆด้วย เหมือนเดี๋ยวตัด เหมือน <laughs> ชีวิตเนาะ ทำแบบนี้มันก็เท่ดีนะทุกคน เราก็ล้วงจากตรงนี้ลงมา ทรงกระเป๋าเราก็เท่มาก นึกว่านิวตัดผ้าผิดทางแน่เลย มีทางแก้ไหมครับ มัน มัน มันไม่น่าจะมีอะ กับตัวนี้ นิวต้องตัดแบบนี้ โอเคเลย โอเคเลย ทุกวันนี้สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือทำใจ ทำได้ดีที่สุดไหม ก็บางทีอาจจะยังไม่ดีที่สุด แต่ว่า ก็พยายามที่สุด
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry.
'Cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember that night we met? I thought you looked so fine. I guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not exchange.
นิวค่อนข้างประหม่ามากๆเลย เดี๋ยวนิวขอเก็บอันนี้ไว้ก่อน ขอเก็บอันนี้ไว้ก่อน แล้วนิวเย็บไหล่ดีกว่า นิวเย็บไหล่ดีกว่า เราจะต้อง เอ่อ มุมนี้มันมองเห็นใช่ไหม นิวขอใช้มุมนี้นะ เราจะต้องประกบด้านถูกกับด้านถูกเพื่อที่จะเย็บด้านผิด ด้านถูกกับด้านถูก
Our hellos. I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow. But I'm still looking forward to watching part two of Deathly Hallows with you.
จะเริ่มเหยียบแล้วนะ บอกกับตัวเองอยู่ตั้งใจนะ หนึ่ง สอง ไป เอา ขึ้นไป เอา เกิดอะไรขึ้น เอา What's wrong? หรือว่า มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ สงสัยจะต้องใช้ซิกแซกแล้วแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ซิกแซกแล้วกัน กูกุยเลียน กูกุย เอกปะ อืม กูกุยนุ ฟังผมไหม มาอัปเดตสถานการณ์นะคะทุกคน หลังจากความวุ่นวายได้จบลงไป ก็ตอนนี้นิวปักเป็น ตอนแรกว่าจะเย็บเป็นเส้นตรงใช่ไหม สุดท้ายมันเหยียบแล้วมันเข็มมันไม่ไป มันดังแค่อืมเฉยๆ แล้วเครื่องมันก็เริ่มมีกลิ่นละ อาจจะเริ่มร้อนนิดนึง เดี๋ยวนิวจะพักก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกัน เดี๋ยวนิวจะทำเป็นซิกแซกต่อไปเลยละกัน ปัญหาเกิด ก็ต้องปล่อยให้มันเกิดเนาะ ไม่ได้ อันนี้ปล่อยให้มันไปตามเลยตามเลยไม่ได้ อันนี้มันต้องแก้ กำลังแก้ผ้าอยู่ ได้ค่ะอีกแล้ว ตอนนี้เราก็เย็บสองฝั่งติดกันได้แล้วนะคะ นี้จะเป็นส่วนแขน อ่า ไม่ใช่ ส่วนไหล่ ด้านบน แล้วเดี๋ยวเราจะเย็บแขนใส่ตรงนี้
And I don't care if I got much at all here in this small
ปัญหาจะเกิดก็เกิดอย่างต่อเนื่อง คือว่ายังมาประกบใส่กันใช่ไหม มันเลยขึ้นมา คือมัน มันความยาวมันต่างกันอะ อ่ะ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
town. 'Cause in the end we're all buried deep
แสงมันจะไม่ค่อยคงที่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเหมือนเมื่อกี้แดดสาดเข้ามา แล้วก็ตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตก
inside the same hole in the ground.
จ้าดา เกินเส้นมาก แขนข้างนี้อาจจะสั้นหรือเปล่า ก็จะออกมาเป็นเสื้อที่แขนสั้นข้างยาวข้าง ไม่เป็นไรไหม ไม่เป็นไรหรอกนิ้ว ไม่เป็นไรหรอกใส่เองตอนนี้ก็จะออกมาเป็นรูปร่างและ เดี๋ยวประกบ ประกบแขนเข้าด้วยกัน ทั้งสองข้าง ชาดา Cozy cozy เดี๋ยวใส่กระเป๋าตรงนี้ก็โอ๊ยน่ารักเลยอะ ผ้ามันน่ารักมาก ตรงมือนี่คือแบบ ดูยึกยือยึกยือนิดนึง แต่โดยรวมแล้วดูโอเคนะคะ อาจจะเก็บเข้าไปอีกหรือเปล่า แต่ว่ามือเท่านี้อะโอเค ฮึบ ต้องถอยหลังนิดนึง ทำยังไงอะเฮ้ยถ้ามันมีกระเป๋าให้ล้วงนี่คือน่ารักเลยนะ แล้วก็รอบตัวจะมีตรงที่ยาวกว่า ตรงนี้ <laughs> มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา เสื้อจะเป็นเสื้อสั้นข้างยาวข้างนะคะ แต่โดยรวมแล้วน่ารัก เดี๋ยวเราอาจจะมีการเก็บอีกทีหนึ่งก็คือตัดให้มันเท่ากันแล้วก็ พับขึ้นเย็บรวมให้มันเท่ากัน เฮ้ยน่ารักอ่ะ กิมมูนูกิมมูใจ ทำไมมันถึง <laughs> ต้องยืนอยู่ถึงขนาดไหนถึงจะอ้า ทำไมดูในกล้องแล้วมันเหมือนชุดนอนจังเลย
Home.